คลิปนี้เป็นคลิปที่อยู่ใน story สิบเก้า ชั่วโมงกับการล้างแค้น เอ็ม ซี พี พี เรื่องคือว่าพวกเรากำลังจะไป raid แก๊ง เอ็ม ซี พี พี ครั้งที่สองเนี่ยแหละครับ ครั้งแรกเรา raid แตกไปแล้ว ระหว่างนั้นเนี่ยผมจะเอาเตียงไปวางแถวบ้านมันครับ ผมนั่งฮอมาแล้วโดนแซบ้านใครไม่รู้ยิงตาย ผมไปเช็คดูปรากฏว่ามันเป็นบ้านสเต็ปฮะ ผมก็เลยเปลี่ยนใจที่จะไป raid แก๊ง เอ็ม ซี พี จะไป raid แก๊งสเต็ปแทน เพราะบ้านมันน่ากินมากฮะ ถ้าใครจำได้แก๊งสเต็ปนี่มันเป็นแก๊งที่ทำตัวสกุลหมามาก เพราะว่ามัน stream snipe ผมก็เลยอยากจะระเบิดบ้านมันสักครั้งหนึ่งเพราะผมยังไม่เคยระเบิดบ้านมันเลยพี่เบสปลุกพลังหน่อยพี่
ยังไม่โดนยิงเลยต้องโดนยิงก่อน ต้องแสบก่อนต้องมีเลือดออกก่อน
โอเค
ต้องดูไม่ต้องทรงไม่ไหวใช่ไหมต้องทรงไม่ไหว
เรา เราเล่นแล้วเราต้องโดนเรียนหนังสือต้องโดนเพื่อนตบก่อนถึงจะมีพลัง อันนี้เล่นแบบแข่งนะเล่นแบบแข่งเราจะแข่งแข่งรัดเนี่ย สมมติว่าเราจะกำลังจะไปแข่งรัดอะเงินรางวัล
ไม่ต้องจอดเนี่ยรถว่างไฮกันเนี่ยเลิกไม่ต้องแข่งพี่นอนเลยก่อน
เงินรางวัลล้าน เงินรางวัลล้านหนึ่งตอนนี้ทีมเราชิงแชมป์อยู่ตอนนี้
ชิงแชมป์อันนี้ชิงชนะเลิศอันนี้ทีไอป่ะคนคนดูอยู่แบบ
คนดูอยู่เต็มเลยตอนนี้
สี่แสน
สิบล้านบาทอยู่
เออ
เอา
เล่นเล่นแบบเล่นแบบแข่งเล่นแบบแข่ง
เล่นแบบแข่งนะทุกคน
ถึงแล้วถึงแล้วจานเทียมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไปไปไปออกออก
เอาไม่โดนทับอีกแล้ว
พี่นัท
เฮ้ยผมทับด้วยเอาสองศพ
เชี่ยอะไรเนี่ย
ทำใจใหญ่
อันนี้เล่นแบบแข่งนะเล่นแบบแข่งเราจะแข่งแข่งรัด
ไม่ไม่พี่นัทแล้วพี่กับผมสบายตายสองคนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เราลุกเราลุกแล้วเราโดนเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไป เอาเซ็ตพี่บอยต่อ
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
พี่ถ่ายรูปลงมาพี่ไม่มีอ่ะไม่ได้มา
มีมีมีเอามาแล้วเอามาแล้วเอามาเจอเจอแล้วเจอโยนเตียงใหญ่ทิ้งเก็บแล้ว
เอานะเอานะพร้อมปะพร้อมปะ
ไป
ไปพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปแมงโก้ลุย
เลโก้เลโก้
ใครมาเรียกวะ
สไนส่องเลยนะสไนส่องเลยนะ
นายดูหน่อย
รู้ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้สร้างบ้านก่อนอย่าเพิ่ง
มันอยู่ไหมมันอยู่ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
โอเค
มันรู้ไม่มีเลยสักตัวไม่เห็นเลยอ่ะ
ซ้ายว่าเนี่ยไปทาง
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยชิวเลย
เฮ้ยมันไม่มีตู้บิวเลยเหรอ
ประตูไหนไปทาง
สบายเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตองตองตองขึ้นเลย
เข้ามาอีกเข้า
เอาเลยเอาเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไอ้ป้อมปืนมันดับหมดแล้วนะ
ไม่ดับไม่ดับบนลูกปิดป้อมปืนปิดป้อมปืนเฉยเห็นเห็นแล้วยิงเลย
แล้วยิงเลย
up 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 ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อย่าเพิ่งยิงก่อนให้มันโผล่ก่อนให้มันโผล่ก่อน
ข้างหน้า up หน่อยดิฮัลโหลคน up อ่ะเอาคนคน up มามามาคุยกับพี่หน่อยป้อมปืนมากดข้างหน้าสามป้อม
ป้อมปืนหน้า
ปืนหน้าป้อมปืนหน้า
หน้าหน้ากดกดเองกดเองกดเอง
ย้อนแถบแถบไป
กดแล้วกด
สามป้อมนะสามป้อมนะ
ขวาป้อมปืนขวา
ขวาแล้วซ้ายซ้ายซ้าย
มาข้างบน
ซ้ายซ้ายวางแล้วซ้ายวางแล้วซ้ายซ้ายขยับได้ไหม
ไปวางเตียงไปวางเตียงไปวางเตียง
เอาปืนซ้ายขวาวางเตียง
เซตเตียงเซตเตียงเซตเตียงต่อไป
ฟังพี่นะมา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 บ้องมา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 พี่จะพี่จะเจาะตามประตูเอาเอาพี่จะยึดบิวมันก่อน
เอาพี่
หาบิวมันก่อนบิวมันน่าจะฝั่งนี้ยิงยิงไงยิงนี่ยิงนี่เลยก็ซูสี่นัดบิว
เอาละพี่
บิวปะยิงต่อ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 
ไม่ต้องบน
ลูกซ้าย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 ฉันยิงฉันยิงฉันยิง
อีกเม็ดหนึ่ง
อีกเม็ดหนึ่ง
ยิงยิงยิงเลยยิงเลยโอเคบิวบิวบิวต้องเคลียร์ป้อมปืนต้องเคลียร์ต้องเคลียร์บิวต้องเคลียร์บิวต้องเคลียร์บิวหาบิวหาบิวเคลียร์เลยค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปเล่นค่อยๆเดินเล่นค่อยๆเดินเล่นใครมีกำแพงฟังพี่นะใครมีกำแพงอย่าเอาเข้าไปนะออกมาเล่นข้างนอกนะกำแพงอ่ะ
อยู่กล่องบน
นะใช่ป่ะเรา
เออยิงบ้องสวนนะยิงบ้องสวนนะ
เนี่ยบิวบิวมันอยู่เนี่ยยิงบิวดิ
ไหนพี่ทาม
บิวซ้ายเนี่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 ย
พี่ทามมายิงตรงนี้เลยพี่ป้อมป้อมปืนตรงนี้เนี่ยเนี่ยยิงตรงนี้ได้นะ
ไอ้ ล้มไอ้สัตว์เออ
อีบิวนอกให้หมดก่อนเดี๋ยวมันซิล
ดับดับไฟป้อมปืนด้วย
ไอ้ข้างนอกเล่นในบ้านแล้วนะมายิงใน
พี่พี่ตกข้างล่างพี่ตกข้างล่างเนี่ย
ปืนมันรอบกำแพง
คิวชุบได้ปะมีใครชุบได้ปะ
เราชุบให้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 
ยิงต่อยิงต่ออีกสี่ลูกยิงเลยยิงเลยยิงเลยบ้องเราเยอะบ้องเราเยอะเดี๋ยวมันซิลเดี๋ยวเล่นยาก
เฮ้ย
เดี๋ยวเล่นล่างด้วยดีกว่าบนบ้านแคมป์เราเยอะละ
เฮ้ยบนบ้านแคมป์ลงมา
เหลือไว้เหลือไว้สักสองสามคน
ลงไปลงไป
เดี๋ยวพี่พี่พี่กดแล้วพี่ทำ
ผมพักยาอยู่พักยาอยู่ไปเล่นด้วยไม่ได้นะ
ลงมาไหนลงมาไหนลงมาไหน
เผาล็อกล็อกเผาสองคน
มันยิงบ้องมาว่ะ
หน้าตาเผาหน้าตาเผามาเล่น
พี่ซิลแล้วนะพี่
เราเผาขวาเราเผาขวานะเราเผาขวานะพวกพวกอยู่ข้างในเราเผาขวานะสองคนนะ
เออเขา
เออค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นยิงป้อมปืนเยอะๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบอกแจ้งเพื่อนอยู่ตรงไหน
มีมุมมีมุมยิงป้อมปืนอยู่ตรงนี้หน้าต่างไหนพี่ทาม
พี่ยิงอยู่เนี่ยพี่ยิงอยู่เนี่ยพี่ยิงเนี่ยกระโดดยิงได้เลยเข้าเข้าไปฝั่งซ้ายกระโดดยิงได้เลย
บูมระวังประตู
พี่ทามพี่ทามมุมนี้นี่พี่ทามมุมนี้พี่ทามข้างหลัง
แต่เมื่อกี้ขวามือออกมาแล้วประตูนั้น
มุมนี้ยิงได้ใช่ป่ะยิงไปตรงนู้นใช่ป่ะ
หน้าต่าง
ประตูประตูจะออก
พี่ยิงพี่ยิงป้อมล่างอยู่ต๋อง
ไอพี่พี่พิเตอร์ป่ะ
ห้องนอนมันนั่นน่ะยิงเตียงดิห้องนอนอ่ะเมื่อกี้มันเปิดประตูออกมาห้องห้อง
ไอพี่พี่ทามขอลูกป้องหนึ่งลูกดิ
นี่เอาบ้องเอาเอาบ้อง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 พี่มีไม่มีไม่มีพี่ไม่มีบ้องพี่ไม่มีบ้อง
นี่ต่อต่อไปต่อมี
ไม่
ขวาอยู่
รอบขวาเรารอบขวา
ต่อซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ไม่ไม่ไม่ล็อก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 ขวาอยู่ชิวชิวชิว
เฮ้ยนั่น
ซ้ายขวามา
ต่อขวาต่อขวาต่อขวา
แตกแล้ววะ
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้ว
มาปืนจะแตกแล้วแตกแล้วป่าวะแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วแตกซ้ายแตกสองแล้วหาหายิงอีกหายิงอีกค่อยยิงไปค่อยยิงไป
ไปพี่ไป
ปืนรอบขวาดับด้วย
โอเคโอเคช่วยกันเช็คช่วยกันเช็คว่าปืนอยู่ไหนเคลียร์ว่าปืนทั้งหมดจะได้ข้างในได้
พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อ
ไม่อยู่ไม่อยู่ในกระจกอยู่ใน
ตาย
กระจก
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ
เคโอเคค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
พี่ถามเลยที่ผม
เอ้าใช่เหรอ
เออ
มันออกมาช่วยหน่อยดิเอาเฮียโลอยู่สวยสวยสวย
เนี่ยพี่ไม่เห็นบ้างโทษโทษโทษ
สมนี้ยิงไปนะสมนี้ยาอยู่ข้างล่างนะพี่ค้างไปแล้ว
ไอ้เฮีย
พี่ต่อวิ่งเข้าได้ใช่ปะ
เออเข้าได้แต่ต้องปืนหนัก
ตายตายซ้ายตายซ้ายตายซ้ายตาย
ขวาขวาขวาอีกตัวนึง
ขวาเพื่อนแตกนะช่วยหน่อยขวา
ขวาขวาเพื่อนแตก
เคลียร์เคลียร์แล้ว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 
ปืนหน้าต่อแล้วนะ
กดเปิดเลยพี่เปิดเลย
เจ็บป้อมปืนโคตรเยอะเหี้ยข้างในต้องเพลง
ปืนมันเยอะจัด
ไม่เคลียร์ไปเคลียร์ไปเรามีบ้องไฮเยอะบ้องไฮมีเป็นสี่สิบยิงบ้องไฮยิงบ้องปืนเยอะไป ยิงบ้องไฮไปยิงบ้องไฮไปชิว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 
เอาปืนไป
ข้างบนคือเอ๊ะให้ต้องบึ้ม
ไอ้ตัวตัวเปล่าตัวเปล่า
ตัวเปล่า
ไม่มีไม่มีผมผมเอาบ้องไปโยนแล้ว
มาสมนี้เราเรามายิงโดนเพื่อนนะน้อง ใครมาครับมาหน่อยมาทำ
ผมครับอยู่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 
ต้องไฮเหรอ
ใช่ใช่ผมครับอยู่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 
ประตูขวา
ใช่ไหมโอเครู้เรื่อง
ช่วยช่วยช่วยเพื่อนหน่อย
พี่เบสสั่งแผนหน่อยพี่สั่งแผนหน่อย
อ่าสั่งเล่นแบบแข่งกันเล่นแบบแข่งอ่ะ
เล่นแบบแข่ง
แข่งอยู่อ่ะ
ฟังฟังเล่นแบบแข่งไอ้เหี้ยเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
เออ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ยาอยู่เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ผม
เออได้ได้ได้
ต้องไฮครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่
อยู่ต้องไฮครับอยู่ ผมยิงบ้องไฟเติมไม่อยู่นะ
เอาโหกูยิงอัดตัวเองข้างซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะ
ซ้ายซ้ายหนึ่งตัวซ้ายหนึ่ง
ซ้ายหนึ่งตัว
ในกำแพงในกำแพงนะ
เออซ้ายกำแพงตรงบ้านนะ
กำแพง
ฝั่งบ้านฝั่งบ้านต้องหายเขาไปในกล่องเลยพี่เดี๋ยวเพื่อนไปหยิบเดี๋ยวเพื่อนไปหยิบตัวซ้ายตายสวยน้อง ดีมากดีมาก
ไฟให้นะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วผมขึ้นแล้ว
เฮ้ยระวังตัวเปล่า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 มีบ้องตัวเปล่ามีบ้องข้างหลัง
ใครยิงสไนใส่เพื่อนวะ
ไอ้ตัวเปล่าไม่ไม่ไม่
ตัวเปล่าทางประตู ไอ้บูมเปลี่ยนตัวเปล่าเปลี่ยนตัวเปล่าเนี่ยตัวเปล่าดิตัวเนี่ยมันยิงอยู่เนี่ยยิงบ้องเนี่ยไอ้บูม
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ตองต่อต่อต่อ พี่จะยิงพี่จะยิงทางนั้นพี่ยิงทางนั้น
ยิงเลย
เข้าไปเล่นในบ้านดีกว่าไหม
อย่าเข้าไปต่ออย่าเข้าไปพี่จะยิงบ้อง
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวสเปซเอเค
เฮ้ยไอ้บ้านอย่าเดินเนี่ยพี่จะยิงบ้อง
โทษโทษโทษเมื่อกี้ผมมาหยิบของ
เล่น เล่นในความมืดเล่นในความมืดเล่นในความมืดบวกกับเล่นแบบแข่ง ปัง
ไอ้ตายสองไอ้เหี้ยผมยิงในบ้านตายสอง
เฮ้ย
ของมันอยู่ข้างล่าง
ไอ้ทุนแบบระวังตายพี่ยิงตรงนั้นอยู่
สองพี่ท้าไปยิงฝั่งเดียวกันสองอยู่ปะ
ไอพี่จะยิงฝั่งนี้ด้วยพี่จะเปิดฝั่งนี้ด้วย
ของมันอยู่ชั้นหนึ่งพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เปิดฝั่งนี้ให้ไง มันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้ว
ไอพี่ท้าผมเข้ามาข้างใน
ไม่เราเปิดเลเซอร์ไปที่ตายเลย
ผมจะตายผมจะตาย
พี่ยิงเหลือลูกท้าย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 
น้อยกูเจอ
กูหนาวจัดกูหนาวจัดกูหนาวจัด
พี่ท้าห้องห้องในปืนตับหมดเลย
โอเคโอเค
ไปไปดันดันดัน
เข้ามาในชั้นหนึ่งนะ
พี่บอลรอรอรอผมบัฟใหญ่อยู่
มีปืนข้างในป้อมนึง
โอเคพี่มีบ้องไฮเยอะมากพี่มีบ้องไฮเยอะมาก
เฮ้ยชั้นพีชั้นพีชั้นพี
โอเคโอเคโอเคอย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟ
ชับพีไปชับพีไปชับพีไป
สวยสวยเล่นในความมืดเล่นในความมืด
ระยำ
เอาเอาเอาบ้องจริงออกมาก่อนรอตอนคืนรอตอนเช้าแล้วเล่นใหม่ตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรอันนี้เราเรานวดไปก่อนนวดไปก่อนเอาบ้องจริงออกไปก่อน
มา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 พี่พี่เอาไปไปแล้วต้องให้เล่นที่ไหนไปที่ไหน
ไปซ้าย
สองสองนี่ตรงนี้นะพี่ท้าตรงนี้
แปะเลยแปะเลยแปะเลยพี่ทาม
มองมองขวาหน่อยมองขวาหน่อย
โอ้ยไอ้เหี้ยพี่ร้อนมาต่ออ้าพี่กำลังจะตายพี่กำลังจะตายต่อ
พี่เห็นลงมาในแฮนด์พี่พี่
เติมเติม
ป้อมปืนเปิดป่ะ
เฮ้ยนี่นี่พี่ทาม
ขอนี่ขอนี่ขอนี่
สวิตช์ป้อมพี่ทามสวิตช์ป้อมปืน
พี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่
ไหนต่อป้อมปืนไหนต่อพี่พี่ได้ยิงให้ป้อมปืนมันอยู่ไหน
ไม่ป้อมปืนของล่างพี่พี่เห็นบันไดเฮดนี่ไหมเนี่ยเนี่ย
อ่าโอเค ไม่มีบ้องพี่มีบ้องไฮ
เอาว่าให้อ่ะ
เออ
จริงนะ
พี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่ถ้ามันขึ้นมาเดี๋ยวพี่ยิงแม่งเลย
โอ้ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่เป็นไร
ตายตายตาย
สเต็ปเข้ามาในบ้านแล้วสเต็ปมันเข้ามาในบ้านได้ไงอ่ะ
มันตายมันประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิดพี่เอาของซิลมันทิ้งพี่เอาของซิลมันทิ้ง
ยิงชีวิตป้อมปืนยิงชีวิตป้อมปืน
พี่เอาของซิลมันทิ้งก่อน พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเอาบ้องจริงไปให้มันเล่นยากไม่งั้นมันไม่งั้นเราจะเสียบ้องฟรีรอตอนเนี้ยรอฟังพี่มีมีมีซอมบี้ซอมบี้ loot ของอะไรได้จากบ้านมันมาเอามาโยนบ้านเราให้หมด
ยิงได้เหรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยิงได้
ตายซ้ายซ้ายซ้ายตายนะเตาซ้ายตาย
พี่ทามวิ่งมาหน่อยพี่ทามวิ่งมาหน่อย
เดี๋ยวพี่หาเตาขวาอยู่
ไอ้เหี้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ยฉันฉันพีเจ้าหนึ่งฉันพีเจ้าหนึ่ง
ไม่
คุมไว้เลยคุมไว้เลย
เมื่อกี้เนี่ยโทษทีน้อง
อุ้ยพี่หนาวตายเฮีย
ขวานะประตูขวา
เราเติมเราเติมไปลงเนี่ยเติมไปลง
เหลืองตายละ
หลังเขา
พี่เหลืองตายแล้วใช่ไหมบอล
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ยึดปืนแม่งยึดปืนมัน
ยึดปืนมันยึดปืนมันยึดปืนเอาไปโยน
ยึดปืนมันแล้วไปโยนในบ้านเรา
ฟังพี่ใครมีปืนมากกว่าสองกระบอกออกจากบ้าน
ผมมีห้ากระบอก
เอาออกจากบ้านเอาออกจากบ้านเอาไม่งั้นเราจะไม่มีปืนเล่น
กลับไรเหี้ย
โยนไว้หน้าโยนไว้หน้าป้อมปืนอะ
ใครขึ้นมาวะ
ใครมาเติมเอาปืนหน้าแน่มาให้ เอ เค ห้ากระบอกเลย
เฮ้ยมันขึ้นมานะ
มามามา
ไม่มี
เอาแล้วเอาแล้ว
ครับครับ
มันยังมืดอยู่เลยในบ้านเนี่ย
ตรงไหนมีป้อมปืนต่อตรงไหนตองตองตรงไหนมีป้อมปืนบอกพี่เดี๋ยวพี่ทัดให้ไอ้เหี้ย
อันนี้เล่นแบบ
อ๋อป้อมปืนป้อมปืน
แข่ง
พี่ยิงป้อมปืนพี่ยิงป้อมปืนพี่ยิงป้อมปืน มีมีกระสุนยาวโยนแล้ว พี่ยิงป้อมปืนหลบนะ ไปต่อมา สวยสวยสวยดีดี ดึงพี่ดึงพี่หน่อยดึงพี่หน่อย
ยิงยิงตัดให้ด้วย
เราชนะแล้วเนี่ยเราชนะแล้วเนี่ยเราชนะแล้วเนี่ย
ปืนมันหมดแล้วไอ้เหี้ยบ้านเหี้ยเนี่ยมันไม่มีเยอะขนาดนั้นหรอก
มาแล้วมั้ง
ยังหายเยอะอยู่ไอ้เหี้ย
ตัวตัวกระดาษตัวกระดาษก็สู้ยัดยัด
ข้างข้างนอกตายข้างนอกตายประตูเปิดข้างนอกตายประตูเปิด
รูดรูดของมาลุกของมาไอ้เหี้ยของซิวเอาออกจากบ้านให้หมดเนี่ยมันจะมาซิวอีกแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปรูทให้
โยนพวกเหล็กพวกค้อนเลยประตูเหี้ยอะไรโยนให้หมดเลย
มันจะมาซิวดึง ไม่เท่าไหร่ไอสัตว์ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เหี้ยจะชนะแล้วเนี่ย
เตาขวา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 
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
จะเข้าหัวตายเลยสไนแมนด้วย
มันเกิดนะมันเกิดนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยห้องของห้องของห้องของตายสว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 ย ห้องเตียงห้องเตียงเตียงบุ้มเตียงเตียงเตียงซ้ายยิงเออสวยทั้งหมดสวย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 
ผมล้มชุบหน่อยผมโดนป้อมปืน
โอ้ยเฮ้ยผม
ไอ้เหี้ยเต็ม
ไม่โดนบ้องโดนบ้องบ้องมันบ้องมันเอ้าบ้องไอ้เหี้ยบ้องต่อ
ไอ้บานยิงป้อมปืนสไนทิ้งเลย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงไม่ได้อะ
โบโบโบเคาน์เตอร์ข้างหลัง
ผมอยู่ชั้นพีคนะผมอยู่ชั้นพีคผมจะหาเตียงมัน
ใช่ใช่
ชุดชุดชุดฟ้าพี่นะชุดฟ้าชุดเต็มอ่ะ ตายตายตายชุดชุดพี่ตายตัวนึง
เขาเคาน์เตอร์อยู่
ไอ้ไอ้โดนตาไปโดนตาปืนไปโดนตา
เคาน์เตอร์อยู่หลังเราตรงพออ่ะ ล้มใครใครเกิด
ตอนนี้ชั้นพีคมีไหมชั้นพีคมีไหมถ้าพี่ มีคนไหมไม่มีไงพี่ขึ้นพี่ขึ้นพี่ขึ้นพี่เอาเองถ้าเจอใครกูยิงหมด
แล้วผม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 เห็นไอ้ตัวไอ้ตัวเต็มแล้ว เสาเสา เสา
ตายตัว
เสา เสาเสาซ้ายบ้านเหล็กก็มีนะชุดเต็มอ่ะ
พี่ว่าพี่ว่าเราต้องยิงยิงชั้นชั้นพีคมันหว่าห้องของมันอ่ะเอาบ้องมายิงอ่ะ
คุมข้างนอกนะมาสมมติคุมข้างนอกคุมรอบนอกนะ
พี่ตัวเปล่าอยู่ชั้นพีค
ตายตายซ้ายตายซ้ายตาย
ไป
ไอ้เหี้ยผมจะตายว่ะ มียามีของไม่ได้อันนี้บอล
โอ้ยเอ้ยเฮ้ยโทษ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 ที่พี่เล็บไอ้เหี้ยบังมันไม่ขึ้น
เกือบตาย
บังมันไม่ขึ้นบังมันบังมันไกลโทษทีโทษที
เราได้บิวยังวะ
เฮ้ยไอ้ยืนไอ้เหี้ย
ตาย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 
ไอ้สัตว์ยืนพิมพ์อยู่ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ได้หลาย
ยืนพิมพ์วะ
ยืนพิมพ์พี่อยู่
ว่าแต่มา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยืนพิมพ์อยู่ตัดหัวกูรุนเลยไอ้สัตว์
แล้ว
ของ
พี่ลงมากับลูกบ้องนะมีคนอยู่ใช่ไหม
มีอยู่
เดี๋ยวมาแล้วทางไหนวะ อะกระดาษเหรอหรือหรือไงหรือหรือหรือจอ
ผมบอกว่ายังไม่จบอ่ะ
ยังไม่จบก็เอาบ้องไปแดกเฮ้ยใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะ เฮ้ยใครยิงใส่พี่อ่ะ
มันนั่นแหละ
เอาแล้วไม่มีคนอยู่ไม่ไม่ไม่สะดุ้งสะดุ้ง
ยิงอ่ะ
อุ้ยคอมพเนนต์อยู่นี่
พี่ขุดโดมให้พี่ขุดโดนเอาปืนครบ
พี่ปืนผมเลยอ้าวพี่อ่ะ
พี่เจอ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 โต๊ะสาม ได้ของทำยา
ตายตายไอ้เหี้ย
เย้โม
ตายตรงไหนตายตรงไหน
เฮ้ยเราเล่นแบบแข่ง
ฮัลโหลฮัลโหล
เข้าไปยิงกันหน่อย
สติ
ไอ้เหี้ยมันออกมันออกมาอีกแล้ว ฉันรู้เหมือนเดิมเลย
ไอ้ซิมก็อ่านระเบิดห้องมันทิ้งดิอย่าให้มันเกิดเนี่ย
ไอ้เหี้ยเรา
เอ้าเหี้ย
อุ้ยบงไฮเต็มเลยบงไอ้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 บอลขวาล่างขวาล่างไอ้ต่อขวาล่าง
พู
เออ บงไฮบงไฮ
ของ
เอาบงไฮกับไอ้เหี้ยนี่เต็มเลยเอาออกก่อน
เข้าห้องนี้เนี่ยประตูเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าห้องบนเข้าเลย
ข้างนอกคุมด้วยนะอย่าให้มันเข้าบ้านนะ
บิวเจอบิวพี่ทำบิวเลยไหม
เอาบึ้มเลยบึ้มเลยบึ้มเลย ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยิงนี่ก่อนเดี๋ยวผมยิงนี่ก่อนแป๊บนึง
เอาบิวมันก่อน
มันอยู่ชั้นนี้แกไอ้เหี้ยมันมาจากไหนวะ
ไอ้สัตว์บ้านรูบ้านเฮียนั่นเลย
บ้านรูบ้านรู
หัวเล็ก
กูทัฟเฟอร์ลังหนึ่งไอ้เหี้ย
มันอยู่แบบชั้นลุกตัวเดียวอ่ะ
สวยสวย
ใครใครใครที่ฉันยิงอ่ะเรา
พี่ทามพี่ทามมาปึ๊บฉันยิงก่อน
ได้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 เอาโดนขอบไปหนึ่งน้อง
ผมว่าเจาะเลยไหม
พี่ทามประตูเนี่ย
เจาะแม่งเลยไหม
เหล็กไงเหล็ก
เจาะแม่งเลยเนี่ย
พี่เจาะหน้าหลบหลบหลบพี่ยิง เฮ้ยมีกระสุนดำเปล่าวะ
ไอ้กองเอาไอ้กอง
อ่ะวัน
ที่ไม่ที่บ้านมีกระสุนดำไหม
มีมีมี
เอามาหน่อยเอามาหน่อยเฮ้ยยิงเลยยิงเลยยิงเลย เอาเฮ้ย
เฮ้ยใครใครวะไอ้
อุ้ยตีเต็มเลยไอ้สัตว์
แชมป์มาพี่หน่อยแชมป์ข้างหลังข้างหลังมาพี่หน่อย
หลบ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 ไอ้บ้านหลบไอ้บ้านหลบ
เอาเลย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 
ไปนอนไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ไม่นอนป่วยสเต็ปป่วย
ไม่เงาแต่ฟ้าไม่เงาแต่แคมแล้วกูว่าไม่ก็จี้สัสๆเลยว่ะที่เห็นแก๊งพวกมึงโดนพวกกูฉีกเด็ดอ่ะกูเซยูมาเตอร์ฟักเกอร์ในมือกูถือเคซี